ถอดสมองออกจากค่าเงินที่มั่นคง จากประสบการณ์ที่ยีราฟแชร์ความรู้เรื่องการเงินให้คนอื่นๆมายาวนานเป็น สิบ ปีเนี่ยสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเลยคือ คนจะสับสนระหว่างเงินเสื่อมค่ากับเงินแข็งเงินอ่อนครับคำถาม top hit เลยคือ ผมก็เห็นเงินบาทไทยถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยบางทีเงินบาทก็แข็งค่าบางทีเงินบาทก็อ่อนค่า มันก็เป็นแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนมานานแล้ว แล้วเงินมันเสื่อมค่าลงยังไงเหรอครับคำถามเทือกๆนี้แหละจะฮิตมากๆครับเพื่อนๆดูแผนภาพนี้ก่อนนะครับสมมุติว่าตัวละครมีแค่เงินดอลลาร์สหรัฐอันเดียวก่อนเลยนะครับทันทีที่เงินดอลลาร์มีการถูกพิมพ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเลยทำให้เงินดอลลาร์ก็จะค่อยๆไหลลงต่ำไปข้างล่างครับเพราะว่ามูลค่ามันเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆอันนี้เพื่อนๆหลายคนคงเข้าใจอยู่แล้วครับตามกฎ scarcity rule ที่เราคุยกันยิ่งเงินดอลลาร์ถูกพิมพ์เพิ่มเยอะเนี่ยเงินดอลลาร์ก็จะยิ่งเสื่อมยิ่งไหลลงต่ำครับทีนี้ reset กระดานใหม่นะครับสมมติทีนี้มีค่าเงินสองอันแล้วกันนะอันแรกเนี่ยคือเงินดอลลาร์สหรัฐครับส่วนอันที่สองเนี่ยคือค่าเงินบาทไทยสมมติว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเงินดอลลาร์สหรัฐกับเงินบาทไทยมีการพิมพ์เงินเพิ่มในอัตราที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยเงินดอลลาร์กับเงินบาทก็จะกอดคอกันไหลลงต่ำใน rate ที่เท่ากันครับความเร็วในการเสื่อมค่าเท่ากันครับในกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทกับดอลลาร์มันคงที่ไม่มีอะไรครับเงินบาทกับเงินดอลลาร์เทียบกันเนี่ยไม่มีเงินไหนแข็งไม่มีเงินไหนอ่อนแต่ทั้งเงินบาทและเงินดอลลาร์เนี่ยมันเสื่อมค่าลงทั้งคู่ครับเพื่อนๆดูแผนภาพนี้อีกทีนะครับแล้วฟังคำนี้ดีๆนะเงินบาทกับเงินดอลลาร์เนี่ยมันสามารถเสื่อมค่าลงพร้อมๆกันได้ครับโดยที่บาทไม่จำเป็นต้องแข็งหรืออ่อนเลยด้วยซ้ำครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามัวแต่สังเกตอัตราการแลกเปลี่ยนเงินระหว่างเงินดอลลาร์กับเงินบาทเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นการเสื่อมค่าของเงินได้ครับ reset กระดานใหม่อีกรอบนะครับทีนี้มีค่าเงินสองอันเหมือนเดิมก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐกับเงินบาทไทยครับทีนี้ยีราฟสมมุติสถานการณ์ให้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถูกพิมพ์เพิ่มอย่างรุนแรงนะแต่เงินบาทไทยเนี่ยพิมพ์เพิ่มแบบอ่อนๆแล้วกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อก็คือเงินดอลลาร์จะเสื่อมค่าไหลลงต่ำเร็วกว่าเงินบาทไทยครับอันนี้แหละมันทำให้เกิดการเสื่อมค่าที่ไม่เท่ากันของค่าเงินขึ้นมาครับเงินดอลลาร์เสื่อมค่าลงเร็วกว่าค่าเงินบาทในกรณีนี้เนี่ยเราเลยเรียกว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินบาทครับและในทางกลับกันเนี่ยเราสามารถเรียกสลับกันได้ว่าเงินบาทแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ครับเงินอ่อนค่ากับเงินแข็งค่าเนี่ยมันสามารถพูดสลับมุมมองกันได้ครับการพูดว่าเงินบาทแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์กับการพูดว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินบาทสองประโยคนี้เนี่ยมันมีความหมายเท่ากันครับแค่พูดสลับมุมมองกันเฉยๆเหมือนเราพูดว่า A สูงกว่า B เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับ B เตี้ยกว่า A คิดตามทันไหมครับเพื่อนๆดูการเสื่อมค่าจากกระดานอันนี้อีกรอบนะครับแล้วคิดตามยีราฟช้าๆนะในกรณีนี้เนี่ยเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่ากว่าเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับแต่มันหมายความว่าเงินบาทไทยไม่เสื่อมค่าใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะว่าเงินบาทกับเงินดอลลาร์เนี่ยทั้งคู่ต่างเสื่อมค่าลงครับแต่แค่ว่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันเสื่อมค่าลงเร็วกว่าเงินบาทเราก็เลยเห็นเงินบาทมันแข็งค่าเฉยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเงินบาทเองก็เสื่อมค่าลงเหมือนกันครับนั่นหมายความว่าเงินเนี่ยมันสามารถแข็งค่าพร้อมกับเสื่อมค่าได้นะครับย้ำอีกรอบนะครับเงินสามารถแข็งค่า พร้อมกับเสื่อมค่าได้ครับ reset กระดานใหม่อีกรอบนะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเงินดอลลาร์กับเงินบาทเนี่ยมันเสื่อมค่าลงทุกๆวันก็จริงครับแต่บางช่วงเงินดอลลาร์ก็เสื่อมค่าไวกว่าเงินบาทบางช่วงเงินบาทก็เสื่อมค่าลงไวกว่าดอลลาร์เงินบาทกับเงินดอลลาร์ก็เลยสะบัดขึ้นลงระหว่างกันไปมาครับบางครั้งดอลลาร์ก็สูงกว่าเงินบาทบางครั้งเงินบาทก็สูงกว่าเงินดอลลาร์มันจะสลับกันขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆครับเหมือนปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเลยมันจะสวิงไปมาแบบนี้เรื่อยๆครับแต่ทั้งคู่เนี่ยต่างก็เสื่อมค่าไหลลงสู่การเสื่อมค่าครับไหลลงต่ำกันทั้งนั้นครับถ้าเรา reset กระดานใหม่นะครับครั้งนี้เอาตัวละครเพิ่มเป็นสามอันนะครับตัวแรกคือเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับตัวที่สองเนี่ยคือเงินบาทครับตัวที่สามคือทองคำครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนโลกตอนนี้เพื่อนๆดูอันนี้ดีๆนะครับเงินบาทกับเงินดอลลาร์ก็จะมีการสลับกันขึ้นลงไปเรื่อยๆครับสลับกันแข็งค่าอ่อนค่าครับแต่ทั้งคู่เนี่ยก็จะกอดคอลงต่ำไหลลงต่ำไปสู่การเสื่อมค่าลงเรื่อยๆครับแต่ทองคำเนี่ยมันไม่ได้เสื่อมค่าตามลงไปมันเลยทำให้เราเห็นภาพลวงตาในชีวิตจริงว่าบางครั้งเงินบาทก็แข็งบางครั้งเงินบาทก็อ่อนแต่ถ้าเรามองราคาทองคำเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมันราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับไม่ใช่ว่าทองคำเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้นครับแต่เงินสดทั้งโลกรวมถึงเงินบาทไทยมันเสื่อมค่าลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วต่างหากครับเน้นย้ำอีกรอบครับว่ารวดเร็วปีหนึ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับซึ่งเดี๋ยวยีราฟจะมาเล่าให้ฟังทีหลังว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมาจากไหนเพราะ topic นี้เนี่ยจะยาวมากๆครับส่วนอันนี้คือกราฟอีกอันที่ยีราฟอยากจะให้เพื่อนๆเห็นครับมันคือกราฟราคาทองคำครับอันบนเนี่ยมันเป็นกราฟราคาทองคำเมื่อเรามองผ่านเลนส์ของเงินบาทครับส่วนอันล่างเป็นกราฟราคาของทองคำเมื่อเรามองผ่านเลนส์ของเงินกีบลาวครับเพื่อนๆลองดูลักษณะกราฟอันบนและอันล่างเทียบกันนะครับมันเหมือนกันไหมครับคำตอบคือมันไม่เหมือนกันครับที่มันไม่เหมือนกันไม่ใช่เพราะทองคำมันมีมูลค่าไม่คงที่แต่มันเป็นเพราะว่าเงินกีบลาวกับเงินบาทเนี่ยแหละมันมีมูลค่าไม่คงที่ครับพอเรามองทองคำก้อนเดียวกันเราเลยเห็นราคาของทองคำไม่เหมือนกันคนลาวจะเห็นราคาทองคำอีกแบบหนึ่งครับคนไทยก็จะเห็นราคาทองคำอีกแบบหนึ่งครับคนอเมริกาก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งครับคนประเทศเกาหลีก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งครับที่คนแต่ละพื้นที่มองเห็นราคาทองคำก้อนเดียวกันนี้ไม่เท่ากันไม่ใช่เพราะว่าทองคำมันไม่มั่นคงแต่มันเป็นเพราะว่าเงินสดแต่ละสกุลเนี่ยมันเสื่อมค่าลงไม่เท่ากันไม่พร้อมกันจนเราเห็นราคาทองคำก้อนเดียวกันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงย้ำช้าๆชัดๆนะครับทองคำเนี่ยมันอยู่เฉยๆของมันครับแต่การที่เราเห็นราคาทองคำมันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเงินสดเนี่ยมันไหลลงสู่ความเสื่อมค่าโดยที่เราไม่รู้ตัวครับและเราดันหลงผิดคิดว่าราคาทองคำมันขึ้นแต่ในความจริงราคาทองคำมันไม่ได้ขึ้นเงินที่คนทั้งโลกใช้และเงินที่เราใช้มันเสื่อมค่าลงอย่างรวดเร็วต่างหากครับและข้อเท็จจริงนี้มันไม่ได้ใช้กับแค่ทองคำเท่านั้นนะมันสามารถใช้ได้กับหุ้นที่ดินอสังหา คริปโตโดยเฉพาะบิตคอยน์ได้ด้วย หลายคนเห็นบิตคอยน์ราคาขึ้นแรงจนตื่นเต้นนึกว่าบิตคอยน์เป็นฟองสบู่บิตคอยน์เป็นฟองสบู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เงินสดที่อยู่ในมือเราเนี่ยคือฟองสบู่บ้านกระดาษที่รอวันระเบิดครับไม่ต้องไปห่วงว่าใครจะซื้อหรือไม่ซื้อบิตคอยน์ครับแต่คนที่ไม่ลงทุนอะไรเลย แล้วมัวแต่ละเมอว่าการถือเงินสดอย่างเดียวไปเรื่อยๆทั้งชีวิต โดยไม่ลงทุนอะไรเลย ไม่มีผลเสียใดๆ คนพวกนี้ก็เหมือนเป็นคนที่ถือระเบิดเอาไว้กับตัวแล้วรอวันตายครับเพราะระบบการเงินแบบนี้เนี่ยจากประวัติศาสตร์แล้วมันจะสามารถคงกระพันอยู่ได้ประมาณร้อยปีนิดๆครับแล้วมันก็จะพังทลายลงครับและด้วยความที่ระบบการเงินที่เราใช้กันอยู่มันก่อตั้งโดยสหรัฐด้วยเฟดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ครับซึ่งถ้าเทียบเวลาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือมันผ่านมาร้อยปีนิดๆแล้วครับมันพร้อมที่จะระเบิดเต็มที่แล้วครับแล้วมันจะระเบิดในรุ่นเราแน่นอนครับคำว่าแน่นอนไม่ใช่แปลว่าพรุ่งนี้ครับแต่ใน time frame อายุขัยคนรุ่นเราเนี่ยยังไงก็มีโอกาสเจอสูงครับคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยจะตายไปพร้อมกับมันครับพันธบัตรรัฐบาลทั้งโลกก็จะพังทลายลงครับพูดชัดๆอีกครั้งนะครับที่เพื่อนๆเห็นว่าคนถือทองคำรวยคนถือที่ดินในเมืองรวยคนถือบิตคอยน์รวยคนถือหุ้นดีๆรวยคนถือกองทุนรวยแท้จริงแล้วคนพวกนี้ไม่ได้รวยขึ้นครับแต่คนที่ไม่ลงทุนอะไรเลยไหลลงไปพร้อมกับการเสื่อมค่าของเงินไหลลงสู่ความจนอย่างรวดเร็วครับจนเกิดภาพลวงตาว่าเฮ้ยทำไมบิตคอยน์มันแพงจังวะทำไมทองคำมันแพงจังวะทำไมที่ดินในเมืองมันหลายล้านจังวะของพวกนี้มันไม่ได้มีมูลค่าสูงขึ้นแต่แค่คนที่ถือเงินสดเนี่ยจนลงเร็วมากๆเบิกเนตรบ้างไหมครับถ้ายีราฟพูดกับเพื่อนสนิทยีราฟจะพูดว่ามึงต้องเข้าใจก่อนว่าบิตคอยน์หรือทองคำมันไม่ได้มีมูลค่าขึ้นแต่มึงที่มัวแต่หลับหูหลับตาถือเงินสดที่เสื่อมค่าอย่างรวดเร็วมึงเลยจนลงเร็วมากๆเหมือนคนที่รอวันตายแค่คนที่ถือทองคำกับบิตคอยน์มันไม่ได้จนลงตามมึงแค่นั้นเรื่องพวกนี้โรงเรียนเขาจะไม่มีวันสอนครับคนจะได้โง่ๆครับกระเสือกกระสนทำงานไปทั้งชีวิตแต่ก็จนอยู่ดีครับจะได้ปกครองกดหัวได้ง่ายๆครับคนจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์บางครั้งก็เป็นทาสเงินได้อยู่ดีครับเพราะไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับวิธีเอาตัวรอดก็อย่างที่เคยบอกไปครับเราควรมีทองคำแท่งติดไว้กับตัวด้วยจริงๆเนี่ยมีบิตคอยน์ไว้ด้วยก็ดีนะครับแต่ว่าเรื่องบิตคอยน์เนี่ยมันยากครับความรู้ต้องครบครับถ้าซื้อมั่วๆเนี่ยเจ๊งแน่นอนครับไว้ยีราฟมาทำคลิปอธิบายที่หลังนะครับจะรีบเร่งทำให้ครับส่วนหุ้นและกองทุนเนี่ยส่วนตัวยีราฟคิดว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมาจริงๆเนี่ยพวกหุ้นและกองทุนเนี่ยจะลงเละเทะเป็นขี้ครับส่วนตัวยีราฟหลีกเลี่ยงการถือหุ้นและกองทุนเพื่อเตรียมรับสภาวะสงครามเรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับถ้าสงครามไม่เกิดเนี่ยก็พลาดกำไรดีๆได้ครับถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้แล้วและสามารถถอดสมองออกมาจากภาพลวงตาที่ว่าการถือเงินสดมันมั่นคงเนี่ยเลิกมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนี่ยเพื่อนๆจะรวยขึ้นเองโดยจิตใต้สำนึกต่อจากนี้ครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยเลยครับไม่ต้องมานั่งเทรดครับไม่ต้องเก็งกำไรระยะสั้นครับแค่ถือสินทรัพย์ที่มีค่าอย่างทองคำบิตคอยน์ที่ดินหุ้นหรือกองทุนในระยะยาวเนี่ยแค่นี้ก็รวยยับแล้วครับและต้องจัดพอร์ตกระจายสัดส่วนการลงทุนดีๆนะจำเอาไว้ว่าไม่ว่าสินทรัพย์อะไรจะตายหรือจะอยู่เนี่ยเราจะต้องรอดเสมอครับสงสัยอะไรตอนนี้พิมพ์มาถามเพิ่มกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบความรู้จากคลิปนี้ยีราฟฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้คนที่เรารักด้วยนะครับวิดีโอที่เพื่อนๆเพิ่งดูจบไปเป็นเพียงแค่หนึ่งคลิปจากคลิปในห้องเรียนวงในที่มีเนื้อหาแน่นกว่านี้อีกหลายเท่า ปัจจุบันห้องเรียนวงในยีราฟพารวยเรามีคลิปเนื้อหาแบบนี้มากกว่า สี่สิบ คลิปแล้วสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ให้ตาสว่างไปทั้งชาติจนมองโลกแบบเดิมไม่ได้อีกเลยยีราฟอยากชวนให้เพื่อนๆมาจอยห้องเรียนวงในได้ผ่านการกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ห้องเรียนวงในของเรามีสองช่องทางนะคือหนึ่งบน TikTok ครับและสองบนช่องแดงนะโดยทั้งสองช่องทางเนี่ยจะมีเนื้อหาเหมือนกันเดะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะมีการอัปเดตคลิปเพิ่มแบบ non-stop ทุกสัปดาห์ครับสำหรับช่อง TikTok เนี่ยบางคนอาจจะเจอปัญหาคลิปค้างสามารถกดดูวิธีแก้ค้างได้จากคลิปที่ยีราฟปักหมุดตรงนี้ได้เลยนะแต่ถ้าไม่หายยีราฟแนะนำลองสมัครช่องแดงโดยการ search ช่องยีราฟพารวยแล้วกด Join Membership ได้เลยเพราะช่องนี้จะไม่ค้างเลยแต่จุดนี้สำคัญฟังดีๆนะครับสำหรับมือถือ Apple iOS เพื่อนๆจะต้องเข้าช่องแดงผ่านแอป Safari เท่านั้นแล้วทำการเปิดติ๊กถูก Desktop Mode ตรงนี้ก่อนครับเพื่อนๆถึงจะเห็นปุ่มจอยเข้าห้องเรียนวงในยีราฟพารวยบนช่องแดงนะเมื่อเพื่อนๆเรียนรู้ทุกอย่างจนจบครบถ้วนเพื่อนๆจะตาสว่างจนเบิกเนตรในมิติของเรื่องการเงินขั้นสูงจนรวยไปทั้งชาติได้ไม่ยากเลยยิ่งรู้ไวยิ่งโชคดีและมันจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจถึงอำนาจของโลกที่แท้จริงด้วยว่าอำนาจทางการเงินมันสร้างสงครามโลกขึ้นมาได้ยังไงยีราฟมั่นใจระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตอนที่เพื่อนๆเรียนรู้ทุกอย่างจนจบเพื่อนๆจะพูดกับตัวเองเลยว่ากูโชคดีแค่ไหนที่กูได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ในขณะที่คนส่วนใหญ่ดันไม่รู้เพื่อนๆจะจดจำความรู้ทุกๆอย่างที่ยีราฟมอบให้ไปจนวันตายแน่นอนขอบคุณทุกคนมากครับ